ช่วยกันมีใครที่ออนอยู่แล้วยังไม่มีตี้ไหมคะ กดขอเข้าไปในตี้ลองนะคะ
พี่ อ่า
โอเค เตรียมตัวนะครับ นับถอยหลัง20วิ
ครับผม20 วินะเตรียมตัวนะครับทุกคน <coughs> โอเคพี่ยุด4ตี
ยุดสี่เหรอ
ประมาณ
ยุดสี่
เอ้ยไหวไหวไหวพี่ไหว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 เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะโอเค
โอเคไหวพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งคนไปช่วย
มันวิ่งเข้ากลางไปตีหนึ่งพี่ ฝั่งนั้นอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เคลียร์คนแล้วครับ
โอเคพี่ยุดได้ยุดได้
ยุด
5 ถึง 5 ถึง
ได้
8ไปกลางครับ5 ถึง 8ไปกลางครับ
โอเคครับ
เอาเปลี่ยนอะไรใช่ไหม
ไม่ธงไม่ได้ครับ14 14ไปภูเขาครับ14ไปภูเขาครับมันได้สองธง14ไปภูเขาครับ
โอเค เอาไปพี่ ไปกลางครับผม5 ถึง 8ไปกลางครับผม
14ไปภูเขาครับ
มันมูฟสวน
มันมูฟสวนมันเหลี่ยม
โอเค ไม่เป็นไรพี่เราต้องไปตรงกลางเราไป
เออไม่เป็นไร14มาภูเขาครับ
5 ถึง 8มา5 ถึง 8มากลางนะครับผม5 ถึง 8มากลางนะครับธงกำลังจะเปลี่ยนครับ5 ถึง 8มากลางครับยืนเลย
ไล่คนเลยครับ14ไล่คนเลยไล่คนออกจากภูเขาเลย โอเคธงกำลังกูดาวนะ
5 ถึง 8หมูไปยุทธครับ5 ถึง 8หมูไปยุทธเลย
โอเคครับ14กับกลางครับ14กับกลางเลยครับผม14กับกลางครับ
5 ถึง 8 5 ถึง 8ไปยุทธครับเราจะวิ่งสวนกันนะครับ5 ถึง 8ไปยุทธนะครับพยายามเดินเรียกไว้ครับผมแล้วเข้ามายืนในธงไว้
14 14 กับกลางครับ ไล่กลางเลยครับไล่คนในกลางเลย ตึงไว้ไม่ให้มันเดินครับ ไล่มันไปเลยไล่มันเลย
5 ถึง 8
เดี๋ยวนับถอยหลังนะครับ 5 4 3 2 1 14ท่าไม่ตายเลยครับกดท่าไม่ตายเลยครับผม
มายุทธนะครับ
ท่าไม่ตายเลยครับ14กดท่าไม่ตายเลยครับ
ไหวไหมพี่ไหวไหม
ไม่ไหวครับต้องมาช่วยทับครับ
โอเคอ่ะฮะเดี๋ยวตี้6ตี้7ไปกลางเลยครับตี้6 6 7 8ไปกลางเลยครับ โอเค
ไม่ได้แล้วครับไม่ทันแล้วครับ 14 กับภูผาครับ 14กับภูผาครับ
ไม่ได้นะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยววิ่งไปครับเอา 5 ถึง 8มากลางครับ5 ถึง 8มากลางเลยเราวิ่งสวนกันครับ
14กับภูผาครับ
5 ถึง 8มากลางนะ5 ถึง 8มากลางนะครับ
โอ้ย ตาย
ห้าถึงเองส่งคนมาช่วยพี่ทับก็ได้เองส่งคนมาช่วยพี่ทับได้เลยเพราะว่ากลางมันเพิ่งเปลี่ยนไป
ได้ได้ พี่ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรภูผาได้พี่ภูผาได้
โอเคภูผามันไม่ตามภูผาไม่ตาม
5 ถึง 8มากลางครับ5 ถึง 8มากลางเลยเร็วครับรีบวิ่งมาเลยอย่าอยู่เล่นนะอย่าอยู่เล่นนะครับผมวิ่งมากลางครับ
โอเค14กับกลางครับ14กับกลางช่วยยืนทับเลยช่วยยืนกันทับกลางเลย แล้วส่งตี้สเกลไปตรงนู้นตี้หนึ่งอ่ะ
ได้ พี่มาทำแล้วใช่ไหมพี่มาทำใช่ไหมจะได้ไป
มาทับแล้วมาช่วยทับแล้วได้แน่ๆกลาง
58ไปยุทธครับ5ถึง8ไปยุทธเลยครับ5ถึง8ไปยุทธเลยวิ่งเลยครับปล่อยครับปล่อยครับได้แล้ว ไม่ทันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปยืนทับให้
โอเควิ่ง ไปยุทธเลยครับ114วิ่งทันไหมยุทธทันปะ
ไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งสวนกับมันเอาเราได้คุณได้คงกันแรกคงกันพี่ได้คงกัน
ไม่ โอเค 14 114กับภูเขาครับ14 กับภูเขาครับ
5 ถึง 8กับ5ถึง8กับยุทธนะครับ
กลับไม่ได้ละ
14กับภูเขาครับ
เริ่ม
14กับภูเขาเลยเดี๋ยวธงครูดาวธงจะมาแล้ว
ตาย
ไม่เป็นไรพี่เราได้ทีละสอง
ไล่คนเลยครับไล่คนเลย
โอเคพี่
โอ้ย
พยายามเดินหลบๆนะไม่ต้องเดินตรงถนนครับ14กับกลางครับ14กับกลาง
แป๊บนึง
14กับกลางครับได้ธงแล้ว14กับกลาง
แป๊บนึง 78ไปกลางครับ78ไปกลางเลย78ไปกลางเลย78ไปกลางเลยครับ78ไปกลางเลย move move เลยครับ move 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 78ไปกลางครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
move move ไม่ได้ไม่ได้พี่
กลางไม่ได้กลางไม่ได้
โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นกลางหมดเลย5 ถึง8 ไปกลางครับ
กับภูเขาครับ 14กับภูเขาครับ14กับภูเขาครับมาตั้งหลักที่ภูเขาก่อน
เราไปยึดเราไปทับกลางครับ 5ถึง8ไปกลางครับ
เพราะว่ามัน มายืนทับแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
14กับภูเขาครับ
เยอะจัดเลย
มายืนในวงนะครับ5ถึง8เข้าเล่นในวงนะครับผมอย่าเล่นนอกวงนะ
เล่นในวงนะครับ14ทับเลย14ทับเลยเคลียร์คนออกครับ14เคลียร์คนออก
ได้ไหมพี่ตรงยุทธเออตรงภูผาได้ปะพี่เดี๋ยวผม standby มอน
ยัง
ครับผม ได้ครับผม โอเคไหวพี่อัพโอเคครับผม5ถึง8กับยุทธครับกับยุทธเลย ยุทธเลยครับกับยุทธเลยครับ เดี๋ยวเราน่าจะเหยียบธงเสร็จจังหวะที่มอนเกิดพอดีครับ
โอ้ย
5ถึง8มาเล่นยุทธนะครับ5ถึง8มายุทธเลยครับ
14 14ยืนภูเขาไว้นะครับ14ยืนภูเขาไว้นะครับไล่เขาออกไปนะครับ
โอเค5ถึง8กลับมายืนในธงเลยครับมายืนในธงเลยเดี๋ยวรอธง cooldown แล้วเดี๋ยวเราไปตีมอนครับ มาเล่นในธงนะครับผมอย่าเล่นนอกธงกันนะ78ไปมอนยุทธเลยครับ78ไปมอนยุทธเลยครับ78ไปมอนยุทธเลย78ไปมอนยุทธเลยครับวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ78ไปวิ่งไปมอนยุทธเลยครับ
14 ขึ้นมอนภูเขาครับ14ขึ้นมอนภูเขาเลยครับด้านบนครับผม
56 อยู่ธงก่อนนะ 56อยู่ธงก่อนนะครับ78 ไปมอนยุทธเลยครับ
ด้านบนซ้ายครับ ด้านบนซ้ายนะ 14
โอเค5 ถึง8ไปมอนยุทธเลยครับ5ถึง8ไปมอนยุทธเลย
ช่วยตีมอนครับ ลากมารวมๆกันนะครับลากมารวมๆกัน
เดี๋ยวลากกันมารวมกันแล้วเดี๋ยวตีทีเดียวนะครับผม โอเคสวยครับสวยดีครับ โอเคมันเพิ่งตาม
โอเคครับ
โอเค
skill ใส่มอนครับ skill ใส่มอน
มอนก่อนนะครับ โฟกัสมอนก่อนนะครับผม5 ถึง 8โฟกัสมอนในยุทธก่อนนะครับอย่าเพิ่งไล่คนนะ โอเค โอเค โอเคเดี๋ยว78 78กลับไปธงยุทธเลยครับ78กลับไปธงยุทธเลยเดี๋ยวธงจะเปลี่ยนแล้วครับ
เคลียร์มอนเสร็จแล้วครับ 14ไปภูเขาครับ14ไปภูเขาเลยครับ
ไปครับ 78ไปธงยุทธเลยครับไปยืนธงครับไปยืนธงไว้ โอเคครับ5 ถึง 8 78ไปธงยุทธครับ
14ไปภูเขาครับมอนภูเขาเลย
มอนยังไม่ตาย
ไม่ใช่มอนภูเขาไปธงภูเขาครับ
78 78ไป ธงยุทธไว้นะครับผมกันไว้นะครับ โอเค นะ ธงกลางเพิ่งเปลี่ยนหรือเปล่าพี่หรือว่าไงโอเค5 ถึง 8ไปธงกลางเลยครับผม5 ถึง 8ไปตรงกลางเลยครับผมไม่ต้องสนคนนะครับวิ่งเลี่ยงๆมันเดี๋ยวไปกลางเลย
14กับกลางครับ14กับกลางครับไปช่วยเขาทับกลางเลย14ทับกลางเลยครับ14ทับกลางเลย
โอเค
14ช่วยเขาทับกลางเลย
5 ถึง 8มากลางเลยจ้า พี่กลับมาเรียนใช่ไหมน้องจะไปทับ
กลับมา regroup กันที่กลางมา regroup กันที่กลางเราจะได้เล่นคล้ายๆ
ห้า
snowball
โอเคโอเคแล้ว
มันคือสูตร
โอเค ไม่เป็นไรพี่ ปล่อยเลยพี่เดี๋ยว เล่น โอเค
โอเค
ไปครับกลับครับกลับธงยุทธครับผมกลับธงยุทธทุกคนวิ่งธงยุทธเลย
14 ภูเขาครับ 14 ภูเขาครับ 14 ภูเขาครับ 14 ภูเขาครับ14ภูเขาครับ
เลี่ยงๆก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนไม่เป็นไรครับผมเล่นไปครับเล่นในธงยุทธไปเลยไม่ต้องกลัวเล่นไปเลย เล่นไปเลยครับ ฆ่ามันให้หมดเลยครับในธงยุทธเนี่ยใครอยู่เนี่ยฆ่ามันให้หมดเลยครับเล่นเลย ไหนมันไล่มันไปเกิดไล่มันไปเกิดเลยครับโอเคสวยดีครับพี่
โอเคครับ 14กับกลางครับ 14กับกลางครับธงเปลี่ยนไปแล้ว14กับกลางครับ
โอเค
มันอยากเอาธงนั้นปล่อยมา
ได้จ้ะ ได้ครับได้ครับได้ครับผม ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยว5 ถึง 8ไปกลางเลยครับผม5 ถึง 8ไปกลางเลยปล่อย5 ถึง 8ไปกลางครับ ที่6อยู่ธงก่อนนะที่6อยู่ธงก่อนนะ
ไม่ทันแล้วครับ14
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไปภูเขาครับ14ไปภูเขาครับกลับภูเขาเลยครับไม่ทันละ
ได้ไหมพี่ธงเปลี่ยนไหมพี่ธงกลางเปลี่ยนนะ
ไม่ทันครับไม่ได้ครับ
โอเค
เขาเล่นเยอะ
โอเคไม่เป็นไรครับ 5 ถึง 8มาเล่นกลางเลยนะไม่ต้องสนไม่ต้องสน
เปลี่ยนแล้วมั้ง
โอเค โอเค โอเคครับ5 ถึง 8มาเล่นกลางเลยจ้า
ทันปะวะ โอ้
พี่กลางเล่นโอเคพี่กลางเล่นภูผาใช่ไหม
โอเคครับ14กับกลางครับ14กับกลางถ้าได้ธงแล้วส่งคนมากลางด้วยนะถ้าได้คนถ้าได้ก็ส่งคนมากลางด้วย14 ทับกลางครับ14ทับกลางไม่ไหวแน่ๆ
ได้ครับ 5ถึง <coughs> เดี๋ยวนะพี่มาแล้วใช่ไหม5 ถึง 8 กลับกลางครับ5
กำลังมาละกำลังมาละ
ถึง 8 กลับกลางเลย5 ถึง 8กลับกลางเลยเอ้ยกลับยุทธนะครับ5
โอเคธงเปลี่ยนแล้วครับ 14ไปภูเขาครับเราได้ธงแล้ว14ไปภูเขาครับ
ถึง 8กลับยุทธเลยครับปล่อยครับ
ใครถือธงใครถือ
ไม่เป็นไรพี่
skill ธงนะครับอย่าเพิ่งไปนะ
เราฆ่าเลยนะครับผมเข้าไปในธงแล้วฆ่าเลยอย่าสน
อะไรของตัวนี้วะ
ไปยืนในธงนะครับไปเล่นในธง5 ถึง 8กับยุทธนะครับ5 ถึง 8มายุทธนะ
ใครมีธงอย่าเพิ่งกด skill ธงนะครับ
ครับผม
5 ถึง 8มายุทธนะครับ ผม โอเค
โอ้โหไปวางหุ่นใส่กูอีก
5 ถึง 8ประจำยุทธก่อนนะครับผมประจำอยู่ยุทธเลยครับยืนยุทธไปเลย
14 14อยู่ภูผายาวเลยครับ14อยู่ภูผายาวเลยครับ
โอเคประจำธงยุทธไปเลยครับผมจนกว่ามอนจะเกิด
กลางให้เขาไปเลย
ใช่เราปล่อยกลางไปเลย
โอเคสวยครับ
ที่6ไปกลางครับผม
ไล่ไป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 
5ถึง 8อยู่ยุทธก่อนนะครับผมอย่าได้แคร์
เดี๋ยวนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1ถ้าไม่ตายแล้วครับกดถ้าไม่ตายเลยครับ14ถ้าไม่ตายเลยครับ
โอเค
โอเคไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่เป็นไร
โอเคมันไล่มานั้นละแป๊บนึงนะ9 8 ไหวไหวเล่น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 ครับเล่นในธงเล่นไปเล่นไป
อ่ะ 1 14ครับขึ้นมอนข้างบนครับ
7 8 7 8 ไปมอนครับที่8ไปมอนครับที่7ที่8ไปมอนครับผมปล่อยธงเลยปล่อยธงเลยไปมอนครับ
14 ขึ้นมอนข้างบนครับตามผมมาครับ14ขึ้นมอนข้างบนนะครับดูเลข1นะครับ14ขึ้นมอนข้างบนนะครับมอนข้างบนซ้ายครับ
โอเคครับที่7 ถึง 8ไปมอนยุทธครับ7 ถึง 8ไปมอนยุทธครับรีบเคลียร์มอนเลยครับผม
รีบเคลียร์เลยครับช่วยเคลียร์ครับ โอเคสวย เคลียร์มอนครับโฟกัสมอนนะครับ โอเคครับสวยครับ เคลียร์มอนให้หมดครับ โอเคมอนหมดแล้วครับ14กับภูผาครับ14ภูผาครับ14ภูผา14ภูผา14วิ่งภูผาเลยครับ ช่วยทับช่วยทับครับ14ช่วยทับเร็ว โอเคสวย กลางเพิ่งเปลี่ยนปะกลางเพิ่งเปลี่ยนปะ14 14อยู่ภูผาก่อนครับ14อยู่ภูผาก่อนยังไม่ต้องไป
5 ถึง 8ไปบอสนะครับ5 ถึง 8ไปบอสครับขอโทษทีครับเมื่อกี้ปิดไหม ไปครับ5 ถึง 8ไปบอสปล่อยธงเลยครับปล่อยธงเลย เราไปเล่นบอสกันนะครับ ยังไงพี่ไหวปะ
ที่3ที่4ไปกลางครับที่3ที่4ไปกลาง3 4วิ่งไปกลางเลย1 2 อยู่ภูผา
พี่ บอส8 นาทีแล้วนะพี่ บอสพี่บอส
เดี๋ยวพี่รู้เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ได้จ้ะ5 ถึง 8 มาบอสเลยครับ
ได้ธงยากไปแล้ว โอเคไม่ทันแล้วครับ14 14ไปบอสข้างล่างเลยครับ14ไปบอสข้างล่างเลย
มีไฟมีธงมีอะไรไหม
เดี๋ยวพี่โยกดเอง
โอเคมันกดธงไม่มันกดธง5 ถึง 8มาปุ๊บกด ulti ยัดเลยครับผม5 ที่5 ถึง 8เข้ามาปุ๊บแล้วกด ulti ยัดเลยทุกคนกด ulti เลยครับ ล้างคนครับกด ulti ล้างคนในวงครับโอเค
สวยครับ
อ้าวเราได้สวยครับ เก่งมากครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ไม่หลุดไปรอบนึง
เอ้ยทำไมมอนตายไวจังวะมันยังไม่ทัน8 นาทีเลยมอนตายแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ โอ้พี่ ตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมาปกติ8 นาทีนี่คือมันยังไม่อันนี้เลยนะ เมื่อกี้ตีหนึ่งตีสี่มา
มันมาตั้ง10 นาทีแล้วพี่ไอ้ตี้นั้นมันมาตั้ง10นาทีแล้วพี่มันมาตั้ง10นาทีมันก็มา
ไม่ นี่ถ้ายังไม่8 นาทีอ่ะใช่ปะ
มันมาตั้ง10นาทีแล้วพี่ ส่วนพวกที่เห็นพี่เห็นอยู่ธงอ่ะคือพวกที่ตายจากนี้แหละจากวงบอสนี่แหละ